ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาอัปเดตบ้านริมบ่อครับผม จะมาอัปเดตกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มีความคืบหน้านะครับ มีความคืบหน้าไปบ้างก็คือ จะมีในส่วนของการก่ออิฐนะครับ ก่ออิฐก็ใช้อิฐมวลเบานะครับ แล้วก็มีการติดกระจก ไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ติดไปหลายช่องแล้ว กระจกก็เป็นกระจกมีทั้งสองบานแล้วก็สามบานนะครับ และมีกระจกช่องแสงที่ติดไว้ตรงบริเวณด้านด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นด้านทิศเหนือ นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็มีการติดกระจก แล้วแล้วก็ก่ออิฐแล้วนะครับ แต่จะมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จ แล้วก็ ประตูห้องนอนนะครับ ก็มีการติดกระจกแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่า ฝนตกนะครับ ก็จะมีน้ำเยอะหน่อย ก็เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็มีการติดกระจกแล้วนะครับ ซึ่งกระจกด้านหลังก็เป็นกระจก ที่ใช้จะเป็นกระจก กระจกอ่า มีมุ้งมีเหล็กดัดนะครับ อันนี้ก็ ติดไว้ด้านหลังนะครับ เป็นห้องนอนสองห้องนะครับ ก็เป็นกระจก บานคู่นะครับ หรือกระจกสองบานนะครับ อลูมิเนียม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งมีการขึ้นโครงไว้แล้ว ห้องน้ำก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ สองคูณสามเมตรนะครับ อันนี้บริเวณชั้นล่าง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนด้านหน้านะครับ ที่บริเวณที่จะทำบันได ก็มีการขึ้นโครงสร้างไว้แล้ว นะครับ ก็จะเป็นระเบียง ที่ทำยื่นออกมานะครับ นี่บริเวณด้านหน้าที่จะเป็นทำบันไดทางขึ้น ก็จะเป็นระเบียงที่ออกมาจากตัวบ้านนะครับ ประมาณสองเมตร แล้วก็เดี๋ยวจะทำบันได บันไดขึ้นไปจากบริเวณ โคกที่ถมไว้นี่ครับ จะทำบันไดขึ้นไปบริเวณ ระเบียงที่ทำยื่นไว้นะครับ ส่วนห้องนอนก็มีการ ก่ออิฐมวลเบาไว้แล้วครับ ก็เกือบเสร็จนะครับในส่วนห้องนอน ก็จะเหลือส่วนอื่นที่ยังไม่เสร็จ ก็โอเคครับผม วันนี้ก็จะ เสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ความคืบหน้าเดี๋ยวยังไงก็จะ อัปเดต ต่อไปอีกครั้งนะครับ